บู129ใบคูณ200,000เท่าไหร่วะคนดู
129ใบเข้าทั้งหมด105คน กากีรังเข้า105คนแต่ไว้เข้า35
เขาพูดแม่งดิสัตว์
25 ล้าน
น้ำเยียวยาพวกผมไหมเนี่ย
บอกว่าเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
ต้อง35คน
ไอ้เหี้ยหน้าไอ้ป๋อง
อ้าว
ไม่เอาหน่าพี่เลิฟ
ป๋องไอ้แปง
มีหายก็มีปืนไง
น้าดูเองอยู่นะป๋อง
นะครับถ้าเดือนหนึ่งผมไม่น่าได้ฟื้นเลยครับ
ไม่น่าได้ฟื้นแล้ว2 เดือนยังไม่ก่อเรื่องใช่ไหม
ไม่ได้ฟื้นมึงทำตัวเองเปล่า
ซีเรียสเหรอซีเรียสไอ้สัตว์ซีเรียสไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูต่อเดี๋ยวก่อน
พี่บังไม่เอาพี่บัง
ไอ้ป๋องเออน้าขอวะ น้าขอวะป๋อง
ชิปไปไหน
ล็อกด้วยก็ได้พี่ล็อกด้วยก็ได้
เราหลอกใครจะขโมยอะไม่มีใครขโมยหรอกสัตว์
ล็อกไว้เถอะเพื่อน
ล็อกไว้เลย
ฟาร์มาสเหรอ เด็กใหม่เหรอ
ที่มันยิง3 นัดป่ะ
เออใช่ปะที่เป็นแบบ burst mode อะ ที่เคยเล่นอยู่
อยากเล่นเลย
เหมือน Infamous ปะ
น้ำมึงบอกมึงตลกเที่ยอะไรนักหนาวะ
จะกินนังจะต่อครับเมื่อกี้เขา
ตัวใครวะตัวมึงวะ ใช่ปะ
บอสดีครับ
ไม่ใช่ แม่งหัวแข็ง
ไม่ได้ครับ
แล้วมันหัวแข็งกับมีดด้วย
มาของเราเบาเลยครับ
หน้าเฮียนายกหน้าระย
น้อง เดี๋ยวโดน
ครับถ้างั้นผมขอเอาของในตัวเก็บแล้วเดี๋ยวให้มันเหลือน้ำหนักศูนย์
ได้
เช็คง่าย
ได้เอาบัตรให้แล้วแป๊บนึงเราเบาแล้วนะขออีกที
63ครับ
สวัสดีครับ
การริปเปอร์ไว้เลยเดือนหน้า
เปิดอยู่นะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแซนดี้ เดี๋ยวเขาเปิดกล่องเช็คของกางเกงให้หน่อยครับ
นะพี่เฉินผมเปิดกล่องคิดละครเลยนะอยู่ที่ผมเนี่ย
เชิญ
เปิดไปเลย
ได้มาทั้งหมด37กล่อง
เชิญ
เปิดมาดิขอเปิดมาดิขอเปิดมาดิ
เอากี่กล่องเพื่อนเอากี่กล่อง
7กล่องได้ปะ
ไอ้โจมึงส่ง list ของ
เฟรมของบ้างเฟรมของบ้าง
list ของหายมาเนี่ย
ไม่เปิดแล้วพี่
ไม่
ให้ตัวโยพี่
เอา
เคลียร์กล่อง
ขอ7กล่องได้ไหม
ไปเคลียร์กล่องในตู้หน้าตู้
121
อยากเปิดบ้างอ่ะ
ไปเคลียร์กล่องหน้าตู้เลย
จะดัง
เอาไปดิเพื่อนมา
มาเดี๋ยวใครเปิดกล่อง
ต้องอยู่ในรู7จะได้7
กล่องนึงของกล่องคนนี้เปิดเลย
73
93พี่เต็มของ93
ใครจะเปิด
1 2 4 พอแล้วเดี๋ยวงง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 
ครับคุณแม่คุณแม่สวัสดีครับ
ต้องเปิดหน้าคุกไม่ใช่ไม่ใช่ 63ให้มาด้วย
โอ้ย
อยากเปิดบ้างได้อะเปล่า
โอ้โหเปิดมาพอช็อตเลย
ผมเปิดได้เคซีหลอดนะเว้ยมีใครเปิดเปล่า
หมดแล้ว
มึงก็เอาที่อยู่มาดิ
กำลัง
ได้เดี๋ยวหนูส่งให้
เออ
63 63ได้ปะ
อ่า
เลส
ต่อเลย
ให้มาให้มาให้มาเอาให้มาเลย
เฮียได้ห้าเองว่ะ
ได้เกียรติมา
เหลี่ยมกูดวงเฮียสุด
มีปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้นี่
จบแล้ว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 
เลขอะไร
หายบ้าง
เลข168ครับ
รบกวนขยับ
ไอโตโยมึงส่งของที่หายมาหน่อยดิโตโยอยู่ปะ
ไปเลย
นี่คือหมายถึงที่หายเพิ่มจากวันที่วันแรกเหรอ
122ไอเฟียวอยู่7 กล่อง F4 เหรียญ
เชิญโชว์สวัสดีสวัสดี
กู
กูหรือเปล่า
โอ้โหวิกฤตยายนง
สบายดีครับน้าสวัสดีครับพี่ลิสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
Good morning Good afternoon and evening Hello Good sporting skill
มึงหายยังเนี่ย
น่าจะหายแล้วแหละกูฟิตเลยนะไอ้สัส
โอ้โหได้เล่นไฟเดียว
เดี๋ยวจัดการเรื่องนี้ก่อน เอาใช้ตู้หน่อยครับเอาใช้ตู้หน่อยครับ
พี่เฉินสวัสดีครับ Good morning Good afternoon and evening
ครับ73ครับ
อ้าว
เดี๋ยวค่อย
ไม่อยู่เหรอ
ขอให้ตรงนี้ให้เคลียร์
เฉินเพื่อน
ไม่อยู่
อุ้ยโทษครับพี่เฉินพี่เลิฟ
จอนคิดละครอยู่ที่มึงปะเอาคิดละครมาหน่อย
ก็บอกเลขอะไร
122
กำลังติดมือครับ
เอ้ยกูถามก่อนแกงเราคิดละครอยู่ที่ใครบ้างวะมีไหม
เบอร์อะไรนะคะ
ไม่มีกูจะได้แลกแล้ว
เออพี่หนึ่ง
5 3 ตัวครับ
เอาพี่เฉินเอามาพี่122พี่โอ้ยนะครับ
เดี๋ยวพี่รักเอง
ไม่ได้เล่นเลย
อ๋อพี่เปล่าเลยนะพี่
พี่รักเองเดี๋ยวพี่รักเอง
ผมเพิ่งทำงาน
123
มันชื่ออะไรนะวะไอ้
พี่เบมพี่เบมครับ
ว่าไงไอ้กระจอก
ไอ้ตัวนั้นชื่ออะไร
ไม่ใช่เดี๋ยวน้องไป
ใครขาดข้าวปะใครขาดข้าวปะ
ไอ้แหลมไม่เคยชนะกูสักไฟอ่ะ
123
ครับ
อะไรพี่ทั้งหมดที่มี
ว่าน้องมาจากทายมั้ง
ใครขาดข้าวอีกปะ
ครับผม
เอ็มพี่ขอบัตรถึงเพื่อน
ได้เนาะเหี้ยไฟเข้าตู้แม่งไม่มีเหยาเลนปูดได้ไงวะ
ตอนนี้สิ
ป้าสวัสดีครับไอ้ตัวน่าโดนเลยอ่ะไอ้เหยา
เหลือเชื่อนะ
แก๊งไหนจกปูนวะไอ้เหลืองไปเจอ
ฟ้าห่อมึงเป็นคนแรกเลยอ่ะลูกรัก
แก๊งอะไรครับ
มันมีแก๊งที่จบปูนนั่นอย่างนี้พี่ก๊อต
ไม่มี
ข้าวพี่จอนนี่ข้าว
อีกแล้วเหรอ
มันบอกว่ามันเพิ่งกลับมา
35ข้าว
กลับมา
ปีน
พี่ต้องดูวันแรกที่เราตีอ่ะบานเลยผมไล่จับไม่ถูกเลย
แล้วก็มีแก๊งหนึ่งชื่อ HK
เออไป
จับไม่ถูก
ไปกับสกายปะมันโคตรเยอะพี่มันคนจบ
มันเอาเท่าที่ได้อ่ะ
ชื่อ HK
เอาบัตรประชาชนมันมา
HK มันเป็นตัวย่อแก๊งอะพี่เป็นแก๊ง
มาใหม่
หิวข้าว
หิวข้าวเหรอหาคู
หิวของ
นี่มันมีอย่างหนึ่งอะหัว
หิวของ
หัวคู่เหรอหัวคู่เหรอ
ได้อยู่ได้
อย่างของ
ลดขั้นเฉยๆใช่ไหม
ใช่รถขั้นรถขั้น
เยอะน้ำมันแข็ง
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงค่อยมาคุยเรื่องของยาวๆมึงคุยตรงนี้ให้จบก่อนปะ
ได้ครับนะได้ครับ
เอาเริ่มเลยครบป่ะเอ้ย
หาเจ้าหาเจ้าหาเจ้า
โจ
ครับพี่
ครบป่ะ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าโจสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอเนี่ย
คุณชมพู่สวัสดีจ้า
ครบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครบเรียบร้อย เกินมานิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูก่อนโอ้ยเฮียโอ้โหแน่นแน่นเนื้อเนื้อเน้นเน้น
พี่ดูอะไรเนี่ย
ดูที่มันส่งมาให้เนี่ยทำไมมันมีขีดขีดเป็นไอเนี่ยวงเล็บแปะยิ้มด้วยอ่ะ
พี่ดูอันไหน
ดูที่ไอโตโยส่งมาเนี่ย
พี่ดูของผมก็ได้
เชี่ยเลยเนี่ยอ่ะมึงดูมึงส่งมาหน่อยสิไอ้เชี่ยนี่จดอะไรเนี่ยไอโตโย
อันไหนครับนะผมยัง
มึงเอาลูกศรมึงเอาอะไรมันอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
อู้ตาลายเลยใครทำอ่ะเป็น
ของผมหรือเปล่าผมส่ง99593ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นตารางกล่องเยียวยาคือจากอะไรลดไปเหลืออะไรไงพี่
อ๋อไม่ อ๋อนี่คือที่หายทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คือของ
โอเคเรียบร้อยเอ้ยได้เหรียญกี่เหรียญเนี่ย
ครับนะ
ได้เหรียญกี่เหรียญ
อุ้ยเดี๋ยวค่อยคุยนี่ดีกว่าครับเดี๋ยวไกลนางอยู่น่าเกลียด
อ๋อน่าเกลียดโอเคเรียบร้อยจบแล้วหวังว่าคงไม่มีต่อมูลค่าความเสียหายทั้งหมดก็เดี๋ยวใส่โปรเทคไป2 เดือนโหเห็นแล้วหน้าซีด
ใส่โปรเทค2 เดือนแล้วถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเขาไปเปิดแก๊งนึงโปรเทคจะหมดไหมครับ
หลุดเลยหลุดเลย
คุณได้2 เดือนเลยครับ
ใช่ใช่2 เดือน2 เดือนมันเยอะเกินอันนี้มันเยอะเกินไปอ่ะ
ถ้าถามหน่อยดิมีแบบการ์ดทะลุ protect ไหม
โอ้พี่เกียร์
เฉย
ความคิดเหมือนกันด้วยพูดเหมือนกันน้องให้พี่ทะลุ protect
สิ้นเดือนนี้อีกนอกลับมาแล้ว
ขอบคุณครับ
มันจะเป็นเซฟโปรดปูกอนบายฮัทเยอะ
เฮ้ย
อีกนอนี่ใช้หลายใบได้ไหมครับนะ
อะไรนะ
อีกนอใช้หลายใบได้ไหมครับ
คิดเองเลยคิดเองเลย
ได้ดิเขาไม่ได้ห้ามนี่
หรืออยู่
ถ้าตามนี้เซก็ใช้ได้
แป๊บนึงนะไอ้โจ
ครับพี่
มันไม่ได้มีตารางบอกว่าราคาเท่าไหร่อ่ะมันมีคือกูดู
พี่ดูอะไรตารางอะไร
อันนี้คือ
2 เดือน
กูกำลังงง
เท่แล้วแม่งเสียเยอะเหรอวะ
อะไรวะ
น่าเสียเยอะจริงๆแหละ
อันนี้คือมันเป็นขีด
ดูยังไงดีวะ
พี่จะดูอะไรพี่จะดูอะไร
กูไม่ได้คุยกับมึงวุฒิอย่าเสือก
นั่น
พี่จะดูอะไร
อ๋ออันนี้คือของไม่ได้หายใช่ไหมมันแค่แบบมีดเป็นปากฉลามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันลดขั้น
อ๋อ
ถ้าจำนวนคนเข้าตู้ผมส่งให้พี่วันนี้ก็ไม่หมดหรอก
แป๊บแป๊บแป๊บรอแป๊บนะขอประเมินแป๊บหนึ่งว่าให้ตาลายแล้วอะไรวะเนาะมีอย่างอื่นอีกไหมมีอย่างอื่นอีกไหมบู
จริงก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนับให้
บู129ใบค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้รวมบูใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะบูเป็นใบเท่าไหร่ตอนนี้
200,000ครับ
บู129ใบคูณ200,000เท่าไหร่วะคนดู
129ใบเข้าทั้งหมด105คนกากีรังเข้า105คนแต่ไว้เข้า35
เขาพูดแม่งดิสัตว์
25 ล้าน
น้ำเยียวยาพวกผมไหมเนี่ย
บอกว่าเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
ต้อง35คน
ไอ้เหี้ยน่าไอ้ป๋อง
อ้าว
ไม่เอาหน่ะพี่เลิฟ
ป๋องไอ้แปง
มีหายก็มีปืนไง
น้าดูเองอยู่นะป๋อง
ปืนอ่ะ
ใช่
เอ๊ะเป็นของเองเหรอ
ได้เป็นสุ่มตะกูนี่
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าแล้วไม่รู้ว่า
อยู่ในเยียวยาไปแล้วส่งไอ้เข้ารวมเยียวยาเกี่ยวกับจำนวนกล่องไปแล้ว
ถ้าหายจริงๆอ่ะนะมีแค่ปืน2ที่หายไปเลยอ่ะหายเป็นแบบเป็นส่วนประกอบ
ไอ้เปิมดูไอ้ป๋องเด้นี่หลุดแล้วเนี่ย
ที่เหลือลดขั้น
ไอ้ป๋องเพื่อนพี่เหรอนี่
เออป๋องเพื่อนพี่ไอ้เปิมดูหน่อยดิ
ที่เรารัก
ไม่ไหวจริงไอ้สัตว์บอก
เฮ้ยเอ้กากินัง
นะบางมาบาง
ป๋อง
เฮ้ยกากินัง
น้าดูเองอยู่นะ
ครับนะ
เดี๋ยวเอา
ไอ้เปิมดูแลหน่อยดิ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเอาโปรเทคไปเดือนหนึ่งใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวพี่เพิ่มเยียวยาให้เดี๋ยวเยียวยาเดี๋ยวเรารอเขาไปก่อนแล้วเรามาคุยกันโอเคไหม
นะครับถ้าเดือนหนึ่งผมไม่น่าได้ฟื้นเลยครับ
ไม่น่าได้ฟื้นแล้ว2 เดือนจะไม่ก่อเรื่องใช่ไหม
ไม่ได้ฟื้นมึงทำตัวเองเปล่า
มี
ฟื้นนะมึงทำตัวเองเปล่า
มีเก้าอี้สองเดือนเลย
โจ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 แป๊บนึงนะ
ขออนุญาตนะครับไม่นี่กันนะโยยุกันใจเย็น
อันนี้คือ แจ็คเกอร์โอ้โหแม่งเอออันนี้ดูง่ายใครวะ13769
แล้วของผมดูยากตรงไหนวะพี่
เพราะมึงเขียนขีดมามั้งเขาเขียนขีดมาไอสัตว์แต่ไอ้ที่นี่มันเขียน detail มาไงลดขั้นลดขั้นลดขั้นเออนี่ดูง่าย
จาโจใจเย็นครับ
เสียใจอ่ะ
เอออันนี้โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเอา2 เดือน2 เดือนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรื่องเยียวยาเดี๋ยวค่อยคุยเอาแล้วก็พวกนี้ ปีมีข้อสงสัยอะไรไหมฮัลโหล
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
เรียบร้อยจบแล้วครับ
พี่ถ้าเกิดฝั่งกายทำอะไรไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับพี่ขอโทษครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรน้อง
ขอโทษครับ
ไป
2 เดือนเจอกัน
ขอตัวครับ
ไอ้หยอนไอ้หยอน
ไม่
ทำอะไรไม่ดี
นะ
ไม่ดีทำทำเหี้ย
ครับนะ
มันชื่อเหี้ยเอาได้
เดี๋ยว โทรหา
รับทราบครับพี่ชาย
ทำอะไรไม่ดีก็ขอโทษ
เอามา
น้องเพิ่มบ้าง
ขอโทษแกกินนะครับขอโทษแกกินนะครับ
ขอโทษครับขอโทษ
โทษทีนะครับถ้าเขาพูดคำจาอะไรไม่สุภาพขอโทษ
ซีเรียสเหรอซีเรียสไอ้สัตว์ซีเรียสไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเจอกูต่อเดี๋ยวก่อน
พี่บังไม่เอาพี่บัง
ไอ้ป๋องเออน้าขอวะน้าขอวะป๋อง
ไปหาเดี๋ยวไปหา
ป๋องไม่ทำให้น้าลำบากใจน่ะ
ป๋อง
ไอ้เป๋อมึงดูหน่อยดิไอ้เป๋อมึงอะ
เปิดพ่อมึงดิ
อุ้ยเอาเฮ้ย
พี่เฉินพี่บังพี่หลงผมขอคุยนิดนึงครับพี่
คุยอะไรคุยอะไรอีก
คุย
คุย
คุยหรอกไม่คุยหรอกไม่ต้องคุยหรอก ไม่ต้องคุยหรอกครับ
มาผมอยากถามไม่เฉยอันนี้ผมจะไม่ได้เล่นแล้วผมเลยอยากถามว่าแบบไอ้เกาะไอ้ที่เรื่องที่ตีพวกน้องๆมันเนี่ยตีกางเกงนางอะพี่อันนี้มันแบบ สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรส่วนใหญ่
บังฟังกูบังไม่ต้องคุยแล้วบัง
น้องเขา
พอ
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรหรอกครับไม่ต้องคุยหรอกน้องมันรู้ดี
คือจบแล้วไง
โอ้ย
ไม่ต้องคุยบังเสีย
มาพี่กลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกับกลับบ้าน
เจอกันครับยี่ รอเจอมึงเยอะเลยเรียกเอาเลย
เอ้ยพี่เฉินไม่แลกคิโลคอยเลยเหรอ
แลกไม่ได้นี่
แลกได้เลย
ไม่มี cooldown ไม่ใช่หรอ
ไม่มีแล้ว
เออเดี๋ยวกูไปแลกเองเดี๋ยวกูไปแลกเองเดี๋ยวกูไปแลกเองเดี๋ยวกูจัดการให้
จบศึกแลกได้เลย
เออเดี๋ยวกูจัดการให้
คุยป่ะพี่
คุยเราคุยกันเองหน่อยไม่มีอะไรมากไปหลังบ้านเลยพวกเราอะ ไอเซราดักแชทกูหน่อยบอกคุยกันหน่อยหลังบ้านพวกเราอะ
เพื่อนเลิฟ
เออ
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.